ให้ใหม่ แสดงว่าภาพจะเป็นลักษณะนี้ครับ ปีศูนย์ ดี ศูนย์ ต้องคำนวณไหมครับ จ่ายไปแล้วบาทสิบห้าตังค์อยู่ที่นี่ นะครับ อันนี้คือ ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ครับ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า คูณด้วย หนึ่งจุดสาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นได้อะไรครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวดูเฉลยก็ได้ หนึ่งจุดสี่เก้า อ่ะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่เก้าห้า ดี สอง ครับ ก็คือ หนึ่งจุดสี่เก้าห้า คูณด้วย หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็จะได้มาอีกเป็น หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดเก้าสี่สามห้า ดี สาม ออกมาที่ สอง กว่า สองจุดห้า สองจุดห้าสองหกหก อ่ะ ดี สี่ เห็นครับ อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน อันนี้หนึ่ง ดี สอง ดี สาม เราประมาณการได้ ถูกไหมครับ พอ ดี สี่ ล่ะครับ คำนวณยังไง ดี สี่ เขาบอกว่าโตเท่าไหร่ครับ ดี สี่ โตเท่าไหร่ครับ โต แปดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ ดี สี่ โจทย์บอกว่า หลังจากนั้นเติบเพิ่มขึ้นคงที่ แปดเปอร์เซ็นต์ คำว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คืออะไรอะครับ คือค่า G ถูกไหมครับ ตัวนี้คือค่า G ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้จะเติบโตคงที่ทุกๆปี แสดงว่าหลังจากปีที่สี่เป็นต้นไปอะครับ เราสามารถใช้ concept ก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ ที่เราบอกว่า พี ศูนย์ เท่ากับ ดี หนึ่ง หารด้วย เค เอส ลบด้วย G ได้ไหมครับ การที่เงินปันผลเติบโตอย่างคงที่ ตั้งแต่ปีที่สี่เป็นต้นไปเนี่ย เราสามารถใช้สมการตัวนี้มาประมาณการได้ไหมครับ ทันไหมครับ เราสามารถคำนวณได้ไหมครับ ว่ากระแสเงินสดหลังจากนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปีที่สี่เป็นต้นไปเนี่ย เราคงต้องคำนวณ อะไรบางอย่างเพื่อให้เป็นค่า เทียบเคียงกับเงินปันผลที่คงที่ตลอดไป forever นะครับ ก็ต้องเอา concept ตัวนี้มาใช้ นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือว่า เราต้องคำนวณก่อนว่า ในปีที่สามนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูนิดนึง น่าจะตรงกัน โอเค ฉะนั้นถ้าผมรู้อยู่แล้วว่า ดี สี่ ตรงนี้ค่าของ ดี สี่ มีค่าเท่าไหร่ครับ ก็คือ สองจุด ห้าสองหกหก คูณด้วย หนึ่ง บวกด้วย G ถูกไหมครับ G ตัวนี้คือ แปดเปอร์เซ็นต์ คงที่ ถูกไหมครับ ของค่าตัวนี้ อันนี้คือเงินปันผลปี D ที่สี่ นะครับ เพราะงั้นถ้าเราต้องการหา ค่าที่แทนค่าเงินปันผลในยาวตลอดจนถึง infinity ได้เนี่ย เราต้องดึง concept ที่เราเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้ในการคำนวณเงินปันผลที่เติบโตเติบโตอย่างคงที่มาใช้ พูดง่ายๆคือว่านะครับเราสามารถคำนวณ ชุดนี้ทั้งชุดนะครับ ตามสมการนี้ได้ ตามสมการนี้ได้นะครับโดยที่ว่าถ้าเรารู้ว่า ดี สี่ ตัวนี้ ดี สี่ ตัวนี้ก็คือถ้าเราต้องการคำนวณทั้งชุด มันก็จะกลายเป็นค่า present value ค่าหนึ่งของปีก่อนหน้า นะครับก็คือจะเป็น present value ของปีที่สาม นะครับเป็นมูลค่าเทียบกระแสเงินสดสาม นะครับพูดง่ายๆคือผมจะคำนวณค่า พี สาม จะมีค่าเท่ากับถ้าเราจำสูตรได้ นะครับ จำนี้ได้ใช่ไหมครับ ผมเขียนก่อนว่าถ้าเป็น พี ศูนย์ จะมีค่าเท่ากับ เขียน ดี ศูนย์ ก็ได้ถูกไหมครับคูณด้วยหนึ่งบวกด้วย g หารด้วย เค เอส ลบด้วย g ถูกต้องไหมครับ ถ้าผมต้องการหา P present value ณปีที่สามเพื่อรองรับกระแสเงินสดที่คงที่ยาวตลอด พี สาม ตัวนี้นะครับ พี สาม present value ณปีที่สาม นะครับ พี สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ ดี สาม คูณด้วยหนึ่งบวกด้วย g หารด้วย k s ลบด้วย g นะครับซึ่งถ้าแทนค่าเข้าไปนะครับมันก็จะค่าเท่ากับ มันก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ dividend ในปีที่สามเท่ากับ สองจุดห้าสองหกหก คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์แปด หารด้วยผลตอบแทนที่เราต้องการคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ลบด้วย ศูนย์จุดแปด ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์แปด ครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็น เงินที่คาดว่าจะได้รับในปีที่สามนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เรามีเนี่ยเราจะมีกระแสเงินสดทั้งหมดนะครับ ในอนาคตอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวแรกคือ ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม แล้วก็ พี สาม อ่ะตรงนี้ทันก่อนไหมครับ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ท่านคำนวณได้ใช่ไหมครับตัว พี สาม เป็นตัวเดียวที่ คำนวณใหม่เพื่อประมาณการเงินปันผลที่จะได้รับตั้งแต่ปีที่สี่ปีที่ห้าปีที่หกเป็นต้นไปจนถึง Infinity ตาม growth rate ตามอัตราการเติบโตของเงินปันผลที่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ และตอนนี้ท่านจะมีค่านี้คำนวณได้แล้วอันที่หนึ่ง อันที่สองอันที่สามอันที่สี่ท่านจะมีตัวเลขสี่ ในการคำนวณ นะครับ ซึ่งถ้ามองไปหน้าถัดไปครับมันจะล้อกับที่เขาทำมาให้ท่านดูซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายตามที่ สไลด์เขียนไว้ให้นะครับ อ่ะแต่ถ้ามาดูสไลด์นิดหนึ่งนะครับหน้าถัดไปท่านจะเห็นว่าเขาทำให้ท่านแบบนี้ นะครับ เขาทำให้ท่านสี่ปีก่อนท่านจะเห็นว่ามีปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ นะครับ ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ตัวนี้